เด้
โอ้ยทางนั้นบ่ได้
เดี๋ยว
จับแน่จับคนนี้หน่อยสองคนเนาะ ไอ้อยู่นี่สองคนแหละ ข่อยสบายข่อย
อ่ะปองกันปองกัน ทางทีมงานพ่อตาเพิ่นสำบายดีเด้อว่าทุกคน
สบายดี
กล้วยเงินกล้วยทองมะพร้าวเงินมะพร้าวทองไผอยากอะไรกินเด้อ
เจ้าเอิ้นมาให้ยัง
เอิ้นมากินกล้วยกินมะพร้าวนี่แล้ว
เอาไปเมื่อใช่ไป
โดยเนาะก็จากหาทางทีมงานพ่อตาเพิ่นนั่นย่อกระตูบใหญ่ไปแน่ โอ้ทางพุ่นก็สบายดีเด้อนางเมย์เอ้ยมาพี่เด้อ โดย
หากินกล้วย
สร้างไฟก็หามาหามซอยนี่เด้อ หามตูบนี่ ลองมึงดู
โอ้เฮงดีเฮงดี
บ้านเฮาบ่ได้มีได้เท่าดองเว้ยเฮ็ดแบบสิเนาะกล้วยเงินกล้วยทองนี่ เออมะพร้าวก็
เหลืองกับท้องเลยเหลืองอันนี้กล้วยเงินนี่
ฮะ กล้วยเงินมีทองอีกของบ่ทันสุกตัวน่ะ
วะทองจะมาบ่ชุก
นี่มะพร้าวกับเงินทองน่ะพากิน เนาะ <laughs> น้องมอมได้ล่ะอยากกล้วยก็กินได้ลูก
ไทยว่าห้ามจะกดรถไถรถเนาะ
บ่มีแล้วรถไถสังเตี้ยเลย
ป้าเธอพูดจะมาหอดคำพอดี เอาเนาะห้ามจะกดรถไถไปเฉยเด้นี่
ฮะ
อันนี้เลย
ลองมึงบ่
ผู้เฮือเฮงหลายนั่น ผู้ท่านมีลูกมีเต้ามา
ทางทีมงานสร้างพ่อตาเพิ่น แล้วละบ่เทพื้นทั้งผู้ โอ้ไอ้ล่ะสบายดีก่อนลูก ทางพอสร้างไฟก็หานี่เด้อหลายคน
เอ๊ะมาทางรับไง
บ้าก็น่าเท่านะ
โอ้ยยาไม่ได้กิน
นกนะ
เออเอาออกก่อนก็ได้
ใหม่มีเนาะไม่หน่อยผู้
ก็บ่แน่ให้ยองคือเดี๋ยวอ้วน
มันปวกกินเด้
ล้มมายัง
จังว่า ค่อยค่อยง่ายแล้วเอาเมไปเอาอันหมหนึ่งกับเตาเจ้าออกก่อนลูกสิไปตั้งแถวนั่นแหละ แม่น หาไปพุ่นแล้ว
ยังว่าได้ครึ่งหนึงเนี่ย
คือทั้งน้องมวย
ครึ่งนึง
สบายดีล่ะโดย <laughs> เครื่องหนึงที่
ขวดก็อีกครึ่งนึง สามขวดสี่ขวดก็ฮอดเลย
โอ้ยมันกลัวได้30ขวดนั่นน่ะ
บ่
ไม่ได้ไม่นะใส่ได้ไม่มาใส่
<laughs>
จะทอนเอาไหนนี่
คุณทำไมล่ะพี่ทอดเอายัง
ไม่ที่แปดแล้ว ง่าย
วัดที่นี่ว่าคนนั่น
ยัง
นี่ก็ขึ้นได้นี่นะ
ลองเบิ่งบ่ขึ้นไหน บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ต้องแก่นี่นะ
โอ้ยข้างนั้นมันจะ
ไปหาทั้งเพิ่นมาย่อซอยในลูกล่ะทั้งเสาฝนเด้อ หาทั้งเสาฝนมานำ หาไปหามตูบซอยแน่ว่าสิทั้งแม่น้องมวย โดย
ย่อกันย่อขึ้นก่อน
เอาไปทุกคนโอ้ยโอ้ยเชื่อ
บ่ขึ้นได้ไงเนี่ย
บ่ขึ้นเนาะมันเต็กยัง
ตัวยืดเอาไปย่อตัวนี้
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอมาหลายคนกันกำลังไปหาเพิ่นอีกอยู่
โอ้ยฮ่านี่บ่
ตัวนี้ตัวนี้เบิกขึ้นตัวนี้
เอามาทั้งนั้นนี่ โอ้
อย่าไปยั่วเขาบนแห้งก่อน
ไม่ห้องดูมาย่อดูนี่
เออแบบ
เอาอยู่แต่เก่าใช้ว่าผู้ชายอยู่ใกล้ได้ยั่วเดียวก็ได้
โอ้ผู้ชายอยู่ใกล้เนาะ
แล้วผู้สาวมาไปเฮียงกับผู้สาวเฮียงใครอยู่
เนาะ
มาย่อนี่นะ
ย่อผู้สาวไปเฮียงแล้วยังบ่ได้เลยนะ
เอาเรื่องนี้กันเด้อ
อันนี้มันก็เพี้ยนเนาะ
เอาทีนี้
เพิ่นสิห้องตีนกัน
น้ำสองหนึ่ง
เดี๋ยวมาหลายคนก่อนนะเพิ่นกำลังมา เดี๋ยวสบายดีทั้งสาวนวล เด้มาหลายคนโยมาหลายคน
หลายคนหลายคนก็ได้
หลายคน
หลายคนหลายคน
ไม่สอดบ้างนี่เนาะสอดข้างนี่สอดข้างข้างเนาะ
วันนั้นกันดึงกันเลย
ดึงมือกันก็ได้อยู่
ทางหน้า
หรือมันอยู่ทางไหน
ทางหน้าบ่อยู่เลยทางหน้าล่มเลยครับหมูเหยียบไปเลยทางหน้าหนัก
มาอยู่ข้างนี่แล้ว
เด้หลายคนอยู่
ได้เยอะ
มา หาแน่ลงมา ไปผู้หญิงผู้หญิง เข้าไว้น้ำกัน
ใส่นี่บ่มีบ่ถืออะไรนี่ผมบ่ได้ใส่นี่
บ่เพิ่นบ่อยู่ทางนี้อยู่ทางนั้นเอาย่านเพราะว่าทางนี้มันเซเพิ่นว่า
เอาอยู่ใกล้คอยพี่มา
เออไปอยู่ใกล้สร้างเตี้ย
มาเด้อนะ
โอ้ไปใกล้ไปได้
โอ้โอ้ย
ลายโพด
มาพี่มาพี่มาพี่
ข้างไม่จะอยู่ทางนั้นน่ะจะอยู่หลายทาง
นี่อยู่อ่ะ
ข้างไหน
หนึ่งสองสาม
เด้
อยู่นี่สองคนแหละ คอยสบายคอย
อ่ะปองกันปองกัน
เข้าทางนี้ได้ไปยังเออบ่ลมดอก
มามามา
เออ
เอาเศร้ากันเศร้ากัน คักคักคักอันนี้
เอามาได้ไหม
มาเลย
คนนึง
ใช้ไปได้เอ็มร้อยมาตั้งพี่เด้อ
ขวดนึงนี่นะ
แม่เอาขวดเอ็มร้อยมาตั้งพี่ในลูกละ
กับเฮงก่อน
ตั้งไว้ตั้งไว้
ก็มันนัก
คนเดียวบ่ฮอดได้ขวดเดียวมันเนาะ
ก็มันเอ็ดไว้พี่นี่เลย
มันใหญ่เลย
เอ็ดไว้พี่นี่
น้อยเนาะ
ตู้นั่น งามอยู่หรอกเอ็ดไว้พี่นี่
โอ้พันตีจ่ายทางแนวใครจ่าย
มันมีบาร์นั่นน่ะ
มาพูดเลยเอาใส่จ้าด้วย
มีบาร์เลย
ตีใส่
ตีกัน
จุกเมียนแล้ว
ยังมันบ่คู่จะดีแหละปวกกินไม่ได้
เอาไปเด้อ
โอ้โหน้องเมย์น้องมวย
เจ้าไปทางนั้นดีกว่านะ
เออ เอ็ด เอาเอาเอา จัดเอา อ่ะอู้ขอบใจหลายๆ
ทำแล้วพูดอย่างฮักทางหลัง
เออได้เอาออกมาจังหน่อยเอาได้แล้วค่ะอุ้ยขอบใจหลายๆ
ยาได้โหดนี่นะ
ตะ อ่ะถอยออกมาทางนี้อีกก็ได้สะ ถอยมาทางเหนือพี่ มาทางนี้จังหน่อย <laughs> โอเค อ่ะได้ละค่ะโอ้ตู้ได้แล้วได้แล้ว ป้าอ่ะได้แล้ว ป้าแต่เป็นสิ่งใดวันนี้น้องเมย์ขอบใจวันนี้ลูก อ่ะพี่เด้อมานั่งกับพี่เด้อวันนี้เด้อ นั่งเอ็มร้อยอยู่พี่เด้อ พี่เอ็มร้อย พี่อันผู้ชายมากินเอ็มร้อยก่อนเดี๋ยวผู้หญิงเดี๋ยวอันยังอันนั้นมาอยู่ โอ้โห เอ็มร้อยเอ็มร้อยนี่ได้เอาไหมล่ะ
คือยอว่ากี่
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อโดยนั่งอยู่นี่ก่อนจังหน่อยเอ็มร้อยมา ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เอานี่
เอา
เอาไม่ได้เอาไม่ได้
เขาบ่ได้ด้วย
ป้าพวกมีมานี่
ฮะ
กันเลย
เรายืมไปเด้
ใส่กันเลย
ใส่เอ็มร้อยยังจะควรหาคู่กันอยู่บ่
บ่ยังชี
ยังสี่บ่
เอาไม้แล้วขวดมันจึงเย็น
เด้เอาน้ำลูกอ่ะ โอ้เอาใส่กระติก คันบ่ได้ทั้งทีมงานเพิ่นพอแห้งมื้อนี้ ขอบใจหลายๆ
โดย
เอามาลูกเอามาพี่เด้อ
ยังคู่กัน
ยังบ่คู่บ่คู่อยู่บ่
คู่บ่
เอาลงนะเขาสิทางตรงเย็นบ่
สร้างเตี้ย
เย็นเย็น
ได้300แล้วบ่มื้อนี้คันช่องขวดน่ะเป็น300ได้
แล้วมันได้คนละครึ่งได้ห่างกันได้200ได้250
เอานั่งพักผ่อนก่อนเบาสีก็ฮอดบ่มาเนาะมื้อนี้
มีน้ำมันรถ
โทรใส่เพิ่นแล้วอ่ะบ่ได้ไปมื้อนี้ว่าซั่น
มีน้ำมันรถมีเงินซื้อ
<laughs>
บ่ทันอยู่เนี่ย
จิบ โอ้เทพื้นคือแล้วแต่เช้าแท้นี่
โอ้ เฮ็ดแต่เช้าบ่กดทราย
แล้วมันกัดมาแล้วมือน่ะมุนบ่
ฮะใส่คือยังอยู่มือก็ได้
บาดบ่นี่แผลบ่เลย
โอ้ยได้เมื่อไถหน้าอยู่ดอก
ได้ไทยอยู่นะเนาะ บาดทำไมก็ได้ไทยได้นะ
<laughs> เออแล้วแต่เช้าอีหลีเนาะ แล้วสิกลับไปทางเฮือนสาวแพนบ่บัดนี้
เอาไว้ที่บาทไม่ใช่เลยบ่ใช่
หึ
พี่ไม่ใช่บาทเลยบ่
อ่ะใส่ไล่นี่ใส่
มันแพงไงได้น่ะ
แพงใช่
อ๋อไปเบิ่งรถทั้งคนน่ะ
<laughs> เราอยากใช้บานมื้ออื่นก่อนก็ได้
บ้านบ่ได้มีเอาหยังใส่
เอ้าน้อยมากอะเนาะมันว่าซื้อเบิดเด้
เมาแล้วค่าสร้างแล้วมีไหม
โอ้ยเอาสร้างเพิ่นหามตูบหามฟ้าใช้เอ็มร้อยนะ โอ้ยมันบ่คู่กันเนาะ
มัน450เนี่ยบัดนี้
400อาชีพสิบ่ตาข้างบ่สร้างเตี้ยมื้อนี้
ไทยนะขางลับคอกเราเนี่ย
โอ้นี่เด้เอ็มร้อยเอาไผบ่ทันได้เด้อ
คุณสั่งด้วยกันมันสั่ง
สร้างกันนี่เด้ยังซองขวดยังไผบ่ได้กินกินนี่
ไอ้คนนี่นะ
ได้แล้วบ่เจ้าเด้
ยังได้ข่อย
เอาซั่น
ได้มันก็ได้ครึ่งบ่ได้เต็มขวดเนาะ หมูให้ทีละอันทีละอันเนาะก็ได้ขวดสิ
อ่ะนี่เด้อซะ
เป๊ปซี่เป๊ปซี่
เพิ่นโจมตูบโจมอ่ะกินโลดข่อยซื้อมาให้กินน่ะอันจอกยางเด้อลูกนี่ นี่พี่เด้อ
จื้อบ่จื้อว่าผู้ให้
เอาไว้คืนแล้วบัดนี้
ไผ จื้อว่าไผให้จะจื้ออยู่บ่จะคนเดี๋ยว
นี่เด้กินโลดนี่ยังสองขวดนี่
คนเจ้าบัดนี้
บ่จื้อจักคนเลย
พี่เด้ออันสปอนไอ้เป๊ปสองเป๊ปซี่สร้างเอ้ย กินน้ำกันนี่แหละเฮ็ดจังไดว่าเป็นแท้บาทนี่
ยัง
โอ้
สองขวดบ่
ยังสองขวดกินโลด
เอาของชามมาได้
คันว่าสร้างบ่หลายคนก็หามบ่ขึ้นได้ตูบเนาะบ่แม่นพอด้าม
มันมีสี่
<laughs> สร้างเตี้ยยัง
มันแบ่งบ่ได้แบ่งเป็นปอกรุ่น
บ่ต้องแบ่งที่
เดี๋ยวมันมีอยู่สองขวดกินโลดไผว่าท่านได้กินนะ โอ้ยเนาะ
บ่ได้เพิ่นคืนได้เนาะเพิ่น
พ่อบ้านผู้เจ้ากับม่วนแบบหนึงเลยเนาะ
มันได้ร้อยเด้
คุณเจ้ากินเป๊ปซี่แทนเด้อ
ได้ ได้จัดให้
รักษาได้ทางลมนะมันคือสดอยู่
มาเดี๋ยวเบิ่งกันเนาะ
มาแล้ว
มาเดี๋ยวมาเที่ยงบ่
เดี๋ยวเห็นเขาเรียกบ่เห็น
มาแล้วบังเอิญเรียกไป
ลาเนาะ
ห่วยว่า
น้ำก้อนอยู่กับติ๊ก สร้างหาเพิ่น
ป้าต้องมื้อนี้ได้สิเป็นวัดได้มื้อนี้มีแต่ของหวานเนาะ
ฮะ
มะกล้วยก็หวานเต็มร้อยก็หวาน
มีแต่แนวหวาน
เป๊ปซี่ก็หวาน สบู่ก็หวานบาดนี้เป็นวัดโลดบาด
ข่อยหวานบ่ได้กินข่อยเนาะ
มุดเอาเนี่ย
บ่เป็นหวานบ่หวานดอก
นี่ได้เบาหวานที่ถามหา
กินพอมีเหือมีแห้งเฮ็ดจังได๋ซะบ่ได้กินก็บ่มีแห้งได้เมื่อยได้ ป้ากินนี่จักคนกินนี่เพิ่นหามฮอดบ่10คน10ปลายเนาะใช่ค่ะทางน้องมวยโอ้เพิ่นพากันมาหามซอย <laughs> เออเด้อสร้างเอ้ยน้ำเป๊ปซี่เด้อแล้วละบ่น่ะไฟเฮาแล้วแหละแล้วไฟเฮาอ๋อทางสร้างโอ้เพิ่นอยากได้อันนี้เพิ่นมาจักบ่อ๋อยันว่าอ่ะกินพักผ่อนโจมมาไว้พี่ละคักอลีบะนี่โอ้เจ้าแม่นแบบว่าให้น้องเพิ่นบ่อนเฮ็ดกินเฮ็ดหยังอยู่หั่นเลยอ่ะเพราะว่าตอนนั้นเฮานั่งนี่มันนอเด้เพราะว่าไผมาก็ได้นั่งอันนี้ใครเนี่ยมีเฮือนเนี่ยมาก็นั่งเฮือนโลดบัดนี้แม่นอันนั้นไปไว้เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่บัดนี้กินข้าวกินน้ำอยู่หลังบ้านบัดนี้โจมไปเรียบร้อยละแม่นแม่นทางสร้างเพิ่นก็
เล่นยัง
จักเพิ่นแบ่งกัน
แดงเนาะนี่
กินพูดละขวดครึ่งเพิ่นให้มันเป็น200เพิ่นว่า
มันขาดได้มันร้อยเราขาด
50เลยเอา
<laughs>
50 100
เขาเห็นจอยางกระเปะกระเปะตะกี้นี่ฉันเจ็บขาใช่แล้ว
ก็เลยให้อีก
เจ้าก็มือนะมือก่อนเลือดที่นอกเนี่ย
เอ้าไปเตะยังอะนะ
ปูนกัดเนาะ
โอ้บ่ได้สิเกิบโบกบ่ชุมเจ้านะ
ไม่ใช่คนเลย
10 นิ้วเลย
มันกัดซื้อคำคมไม่งหกหลายเขียว
<laughs> มันกัดอีซื้อแล้วมันครบกว่าหันเราอะ
เห็นเขียวมันครบหลายเขียว
มันหลายโตหักบ่ทัน
มันเล่นหนีพ่ายเพิ่นนะมีฮัก
ต้องใส่เกือบโบกแล้วโนเทพื้น
จะหยอกว่าเจอกับบักสิงโตเนาะ
อืมอ๋อของเนี่ยเอาตีนไปย่องเหยียบรถเนาะ
มันมีนะเนาะเกี่ยวมีโค้ง
แขวสิงติ
โตเห็นสอนไว้นะ
โอ้ดีแล้วเนี่ยไม่เห็นแขว
จะไม่กลับที่ตอนไหนบ่
กัดตอนไหน
โพดโพที่จนเลือดออกอืมแล้ว
ต่างเสือ
โอ้หมอลายได้บักพร้าวทองกี่ไปละ
ไปเราไป
เมื่อต้นเมียบ่จักบักพร้าวทอง
พากินพุ่นแล้ว
เออบ่มีผ้าบ่อยู่นี่
เอา
อ๋อ
เท่าก็เคยเห็นกัดเสียงกันเนาะค่อยสิได้กินก่อนกันคือลิงเห็นบ่ลิงกัน
กินไม่ได้เด้อมันมีผ่า
แม่นสร้างเพิ่นต่อฟืนต่อไฟบัดนี้
เรื่องมาฝากนะ
โอ้ย เรือนก็มีเนาะกินบ่แซ่บเจ้าเฮ็ดน่ะ
สร้างเตี้ยสิเสพกระทาใช่ไหมจ๊ะอันนี้
มา
บ่
เอาไปกิน
หืม
ได้ทำกับข้าวไปสร้างข้าวไปซื้อไปไหน
กินนะเฮ็ดน่ะ
เอ้า มึงก็จะพูดเนาะมึงก็ยอมคืออะไร
โอ้โหบดแล้วเราวะ วันละจมใส่ผ้าเพื่องกันพอแห้งแล้วเนาะ
เฮ้ยบุยมจะทางน้องมันนี่นะ มันจะบอกนะทับนะ
ไม่ได้กินน้ำมันได้ติ
มึงเทพนะทุบนะ
เอานี่
แซ่บบ่
เอาวันนี้
กาบมันออก
เบิ้ง มึงจะ
เฮ้ยแสดงเนี่ยนะ
ป้า
ขอบใจหลายๆเด้อทั้งทีมสร้างพ่อตาเพิ่น
ก็ใจการนี่กันนะ
ฮะอันเด้มีดอีโต้มาแล้ว อันช่างเตี้ย อันเด้ มีอันเด้ได้บัดนี้
เจ้านี่
ได้ละเพิ่นสิกินมะพร้าวมักลัวเพิ่นว่า
นั่งดีๆนั่งดีๆ
เออ
แล้วก็ ของเออบ่ไหว
โอ้ย โอเคนะพี่น้องเอ้ยจังใดก็มื้อนี้ก็ทางทีมงานพ่อตาเพิ่น
เอาแมงวันยุงตายเนาะ แมงไม้มันยุ่งแล้วมันขึ้นมาจับแล้วมัน
แล้วก็ทั้งงานน้องสาวน้ำฝนแล้วก็ทั้ง
กับแมงมุมมันที่มันซันมันมองแล้วมันยุ่งแม่นะ
แม่น้องมวยเนาะมาช่วยกันหามกระต๊อบน้อยไปสำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดสำหรับคลิปนี้ก็
เอาตามเงินตามใจมันบ่ตามตาย
ตายคือกินเฮาแหละ
แม่เอ้ยมานั่งอยู่พี่ละ
บ่มันเนี่ยมันลายว่าเนาะยุงมันลาย
กระต๊อบกระแทบก็หามไปที่เรียบร้อยแล้ว
ยายุ่งอยู่ทึก
อันหนักใช่ไหมกันบ่คนบ้านน้อย
เป็นจังได้ได้หามกระต๊อบไปเฮ็ดเฮือนครัวแล้วอีหล่าวันนี้
โดยน้องมีขอขอบคุณขอบคุณเด้อ
ทางก่อสร้างทีมงานพ่อตา
ทีมงานพ่อตาที่มันยอกระตอบใส่ น้องเมย์
<laughs> กับน้องเมย์หามผู้เดียวบ่ได้เลยอีหล่ะ
โดย
<laughs> โดยเนาะดีแล้วไปเฮ็ดเฮือนครัวอยู่พุ่นบัดนี้เด้อ
คือกันในที่เฮาคือกันเนี่ย
มีหยังก็มาสู่พ่อสร้างเพิ่นกินลูกเอ้ย
บ่เบิ่งในหูบ่คือบ่งามบ่ได้เนาะบ่เบิ่งตัวจริงบ่งามเนาะ
ว้าววันนี้อีหล่ะวันนี้สร้างเตี้ยย่องเลย
โอ้
<laughs> มีหยังมาให้สร้างเตี้ยกินบัดนี้
คนสิคนงามเลิกเด้สิเบิ่งเลิกได้ให้งามเด้นี่นะ
คนงามเลิกแล้วว่ะเบิ่ง
จับบ่คนงามเลิกเบิ่งเลิกให้งาม
คนงามใกล้นี่นะคนงามใกล้เจ้าอยู่ใกล้เจ้าว่างามคนอยู่ไกลเจ้าว่าบ่งาม
มันบ่
เพิ่นเอิ้นคนงามเลิกเพิ่นน่ะเบิ่งโดนๆจะงามบ่
คนงามเลิก เบิ่งเลิกให้งามเอาเถอะตายคือบ่ไป
นะ
คนงามใกล้ห้องเหรอที่ มันบวม
ข่อยสิจบคลิปก่อนเด้อสบายดีเด้อเบิดทุกคนเนาะโดยอีหล่ะ
สบายดี
แต่จะได้หาข้าวหาน้ำมาสู่คนกินแล้วลูกเด้อแล้วล่ะบ่ทางนี้ไฟเฮา
ที่มันก็สิบ่ได้มือง่ายได้สั่ง
<laughs> ค่อยเฮ็ดค่อยไป
หาข้าวให้กินนี่เนาะบ่มี
ฮะ
เว้ย
กินข้าวกับหยังก็กินนะ
เอาคนละช่างเนาะฉัน
หากินน้ำกันก็ได้บ่เป็นหยัง โอเคนะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเด้อขอบคุณขอบคุณขอบมกขอบใจหลายๆ ตามล่อลูกมาสู่พ่อสร้างกินนะเพิ่นกินอยู่ดอกน้ำใจ เอาแซ่บๆแล้วว่ะ <laughs> นะโอเคไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้อำลาพระจากไปก่อนขอกล่าวคำว่าสำบายดี